หยุด สาม อย่างนี้ชีวิตเปลี่ยนทันที ถ้าท่านอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น happy ขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วหุ่นดีขึ้น ผมบอกเลยครับว่า สาม อย่างนี้ท่านต้องหยุดนาทีนี้ วินาทีนี้และเดี๋ยวนี้ครับ อันดับแรกคือหยุดน้ำตาลครับ ท่านหยุดน้ำตาลปุ๊บทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ว่าเรื่องของการลดน้ำหนักน้ำตาลในเลือด หรือโรคเรื้อรังต่างๆ ทุกอย่างจะดีขึ้นทันทีอย่างที่ท่านคาดไม่ถึง ลองดูครับเพียงแค่ เจ็ด วันนะเจ็ดวันหยุดน้ำตาลชีวิตท่านเปลี่ยนทันทีจริงๆ อันที่สองครับหยุดอาหารเสริมทุกชนิดนะครับอาหารเสริมโดยส่วนใหญ่นะครับต้องบอกเลยว่าสารทดแทนความหวานหลาย ๆ อย่างนะครับที่จะกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินของท่านทำให้ท่านดื้ออินซูลินยังไม่พอครับการใช้อาหารเสริมต่าง ๆ เนี่ยจะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยติดอาหารเสริม ท่านจะต้องใช้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ และทำให้ร่างกายของท่านแย่ลงอย่างคาดไม่ถึง และอันที่ สาม หยุดการนอนดึกทันทีครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าท่านอยากมีชีวิตดี การนอนสำคัญที่สุดเพราะอะไร เพราะถ้าท่านนอนไม่ดีคอร์ติซอลฮอร์โมนจะหลั่งเยอะ ระบบเผาผลาญพัง ระบบฮอร์โมนในร่างกายรวน แล้วท่านไม่สามารถที่จะมีสุขภาพดีได้เลย หยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันทีชีวิตท่านดีแน่นอนครับ